ถึงเวลาเลิกเรียนอีฟก็เดินทางกลับบ้านแต่เมื่อมาถึงเธอก็ต้องประหลาดใจเพราะพบว่าแม่แอบเตรียมของขวัญวันเกิดไว้ล่วงหน้าให้เธอเป็นมือถือรุ่นใหม่ที่เธออยากได้มานานแล้วซึ่งก่อนหน้านี้แม่ปฏิเสธมาตลอดที่จะซื้อให้เพราะฟุ่มเฟือยเมื่อได้พูดคุยกันถึงรู้ว่าเป็นเพราะแม่เพิ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่จึงอยากให้ของขวัญเธอบ้างทั้งคู่ดีใจและมีความสุขมากอย่างที่ไม่ค่อยได้เป็นจนอีฟเริ่มคิดขึ้นมาแล้วว่าสองวันนี้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาหรือว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับข้อความและรูปภาพที่ส่งให้แบมจริงๆทำเอาคืนนั้นเธอถึงกับนอนคิดเรื่องจดหมายอยู่ทั้งคืนก่อนที่จะผล็อยหลับไปอย่างไม่รู้ตัว เมื่อเช้าวันถัดไปมาถึงอีฟหยิบมือถือมาเช็คหลังจากเพิ่งตื่นนอนตามปกติแต่อยู่ๆเธอก็หน้าซีดเผือดขึ้นมาหลังจากเห็น missed call สี่สิบสาม สายจากแบมและข้อความอีกมหาศาล
อีฟฝันร้ายอีกแล้วอ่ะเราว่ามันแปลกๆนะ
แก นี่มันเริ่มไม่ตลกแล้วทำอะไรกับเราอะ
แก อีฟมันไม่ใช่ฝันผู้หญิงคนนั้นมาหาเราจริงๆ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย